สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง เบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงแรกของมื้อวันที่เจ็ดเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากคุณยายมดนะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขของคุณยายมดเขามาเป็นบนนะคะ เขามาเป็นสามหาเป็นตัวกราฟนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะได้มาแล้วนะคะสำหรับตัวเลขต่องวดของคุณยายมดนะคะ พร้อมกันกับตัววงกลมอ่าตัววงกลม ตัวเน้นตัวย้ำค่ะ ตัวเลขของคุณยายมดนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่คะ
สวัสดีจ้าลูก
จ้าวันนี้มาติดตามเหมือนเดิมค่ะ คุณแม่ของเอ่อวันนี้คุณแม่มีของใครมาฝากคะ
ของเออคุณยายมด
อ๋อค่ะคุณแม่
แต่เพื่อนแม่บอกว่าไม่รู้ว่า <laughs> จะเข้าอีกหรือเปล่านะ
จ้า
แล้วแต่แอดจะเอาแอดเอาก็เอามาให้
เนื้อเอาอยู่ค่ะ ค่ะ
จ้ะของคุณยายมดก็มีเอาบอกเลขก่อนแล้วค่อยคุยเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
จ้ะหนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้าค่ะ
สี่ห้าบน
สี่ห้าบนค่ะ
แล้วก็เน้น
จ้า
หนึ่งเก้าบน
หนึ่งเก้าบนค่ะ
สี่เก้าบน
สี่เก้าบนค่ะ
เก้าสามล่าง
เก้าสามล่างค่ะ
ห้าเจ็ดล่าง
ห้าเจ็ดล่างค่ะ
ห้าแปดล่าง
ห้าแปดล่างค่ะ
แต่มีแค่นี้แหละ
ค่ะคุณแม่
ของยายมดและทีนี้ไอเขาก็บอกว่างวดก่อนมันคำนวณได้อย่างนั้นว่างั้น
อืมแต่ว่าคุณยายมดบอกว่าสามห้านี่อยู่บนเลยนะแม่
ก็ใช่นั่นแหละก็ให้บอกหมดทุกคนนั่นแหละว่าอะไรบนให้อะไรล่างอ่ะ
ค่ะ อืมจ้ะ
ให้ทุกคนนั่นแหละบางคนก็บนบวกล่างเพราะว่าบางทีบางคนเขาคำนวณได้ชนกันไง
อืมจ้ะ
อ่าไอเรื่องเรื่องบนล่างนี่เขาบอกมาหมดแหละถ้าเราจะบอกถ้าเราจะขอเขาอะ
แต่ว่า ต้องยอมรับว่าเป๊ะมากเลยนะแม่บอกบนออกบนนะแม่
ก็นั่นแหละ ถ้าทุกคนนั่นแหละแม่ว่าที่ในเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะคุณแม่
นั่นแหละทุกคนนั่นแหละที่ว่าเป็นบนหมดแหละแต่บางคนบางอาจารย์ก็จะบวกล่างเพราะว่ามันชนล่างด้วย
อืม จ้ะคุณแม่
ก็ทีนี้ก็แกก็บอกว่า งวดนี้ลองดูใหม่ <laughs> ลองดูใหม่เพื่อนแม่เอาตังไปให้เขา
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เขาก็ทำสูตรไว้ให้แล้วแหละ แต่ก็แล้วแต่เอาไม่เอาเพื่อนแม่เอาหมดนั่นแหละ
จ้าคุณแม่
แต่ว่าก็แล้วแต่แอดแอดจะเอาไม่เอา
หนูเอาอยู่
ก็เรื่องของแอดนั่นแหละ นั่นแหละ
<laughs> ค่ะ
ก็บอกว่าแอดจะเอาใครก็บอกมาเดี๋ยวเขาหาให้
จ้าคุณแม่
เขาก็หามาเองนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะคัดให้แอดต่างหาก
จ้า
เออจะคุณตาคุณแม่ ไอ้เจ้าพ่อเจ้าแม่ไหนก็ว่า
ค่ะ
ก็ว่าไปตามที่แอดต้องการนั่นแหละ
จ้าคุณแม่
เขาบอกงี้ จะได้เผื่อ เอฟ ซี อยากได้ใครก็แล้วแต่ให้คิดเอาเองก็ได้ เพื่อนแม่มันก็บอกมันก็จะไม่แนะนำก็ได้ ก็ให้เขาอยากได้ของใครก็ จะหาให้ตามแนวนั้น
อืม ค่ะแม่
อ่า นั่นแหละ แต่เขาก็จะคัดจะ
ค่ะ
คัดเน้นๆมาให้นั่นแหละ
ค่ะ
แต่เรา จะเอาทั้งหมดก็คงไม่ได้เป็นร้อยคือว่าแหละ
<laughs> ค่ะคุณแม่
<laughs> จะเอาอันไหนก็บอกมาก็
<laughs>
พยายามหาให้เห็นว่างั้นนะ
จ้าคุณแม่ โอ้
อ่า
เพื่อนใจดีเนาะแม่เนาะ
ใช่ จะบอกว่าให้เอาอย่างนั้นเลยว่างั้น
ค่ะ ค่ะ
อืม แต่เอเขาก็จะไปซื้อ
อืม
ลอตเตอรี่ด้วย ไปหาด้วยซื้อลอตเตอรี่ด้วยลอตเตอรี่อยู่ไหนผ่านว่าจะมีตัวในเนี่ย
ค่ะ
ในที่หามาเนี่ยจะซื้อ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าซื้อมั่วสเปะสปะนะ
ค่ะคุณแม่
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเห็นอะไรก็ซื้อหมด เห็นอะไรก็เอาหมดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่ใช่ นอกจากเออเขามายัดเยียดให้แบบให้ช่วยจริงๆอะไรจริงๆอ่ะ
จ้า
จึงจะจะเอา โดยมากจะเอายัดเยียดวันสุดท้ายแหละ
ค่ะ
นั่นแหละ ถ้าวันสุดท้ายถึงจะเอา
ไอตัวยัดเยียดนี่ชอบมา จริงๆนะแม่ ชอบเข้าด้วยนะ
ใช่ นั่นแหละ
ค่ะ
ไอ้ตัวที่ขอร้องให้ซื้อให้ช่วยเนี่ย
อืม
แต่ว่าวันสุดท้ายน่ะ มันเอาอยู่แล้ว เพราะว่า มัน ไม่มีตัวเลือก
ค่ะ
เออ ตอนแรกๆเนี่ยมันก็เลือกก่อนนะ เลือกเอาไอ้เฉพาะตัวที่
อืม
จะเอาตามซองตามอะไรนี่แหละ ตามอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
เออ นั่นแหละ จะเอาอยู่ แต่ว่าพอถึงวันสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ถ้าว่าลอตเตอรี่ไม่ได้เยอะก็โอเค เขายัดเยียดอะไรมาให้ก็เอา
อืมจ้ะ
บางทีก็ถูก บางทีก็ไม่ถูก แต่ก็ดวงดีได้ถูกสองตัวล่างอยู่
สิบเอ็ดนี่ก็งวดที่แล้วนี่ก็โดนยัดเยียดใช่ไหมคะคุณแม่
เอาก็จะไปซื้อ จะไปซื้อหนึ่งศูนย์ไง
อ๋อ ค่ะ
ก็ที่แม่เล่าให้ฟังว่าเพื่อนแม่ว่าจะซื้อ ซื้อเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งที่ว่าทักษิณจะกลับเมืองไทยไง
อ๋อ ค่ะแม่
นั่นแหละที่แม่เล่าให้ฟังนั่นแหละ ทีนี้มันไม่มี
จ้ะ
มันมีแต่หนึ่งหนึ่ง
อืม โอ้ยเนาะ
หนึ่งศูนย์ไม่มี มีแต่หนึ่งหนึ่ง ก็เลยจำเป็นต้องเอาหนึ่งหนึ่งแทน
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันสุดท้ายแล้วไม่เอาคุณก็ไม่ได้ละค่ะ
ค่ะ
เออต้องเอา
ความความโชคดีจริงๆนะแม่
เออนั่นแหละก็ต้องเอาที่หนึ่งหนึ่งก็ต้องเอาเผื่อมันไปเข้ารางวัลอื่นเงี้ย
ค่ะ
แต่จริงเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลอะไรมันไม่ชอบหรอก
ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยว่าช่างมันเผื่อไปเข้าสามตัวหน้า หรือรางวัลที่เท่าไหร่อะไรอย่างงู้นอย่างนี้น่ะมันก็เลยเอา
อืมค่ะแม่
แต่มีแต่หนึ่งหนึ่งเป็นเป้เลย
ค่ะ
มันก็เลย เอาเอาก็เอาอ่ะไง
ค่ะ
นั่นแหละก็ช่วยเขาซื้อหมด ผลสุดท้ายมันก็ถูก
อืม ค่ะ
ถูกแบบไม่ได้ตั้งใจก็คิดดูว่าดวงคนน่ะนะ
จ้ะ
มันก็ตามกันไม่ได้หรอก
ใช่เนาะแม่เนาะ
อืม เผื่อถูกเผื่อไม่ถูก
ไปซื้อตั้งใจจะไปซื้อหนึ่งศูนย์ได้หนึ่งหนึ่ง
ใช่
ถูกเลย
ไปซื้อหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะมันไม่มีมันไม่ได้วันสุดท้ายแล้วเนาะ
จ้ะ
เออเขายิ่ง ว่าเลขตัวนี้ขายดีอยู่ว่างั้นเลขหนึ่งศูนย์เนี่ย
จ้ะ
นั่นแหละ ก็เลยไอ้ได้หนึ่งหนึ่งเอ้าหนึ่งหนึ่งก็เอา ก็ต้องเอาแหละเขามาขอร้องให้ซื้อเขายัดเยียดให้อันนู้นนี่นั่นอ่ะ สงสารเขาก็ซื้อไป
อืม
ตามเรื่องตามราว ก็เลยถูกเฉยเออแล้วคนก็ไม่เอาด้วยหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งก็เหลือเยอะเยอะ
ดันถูก <laughs> โอ้ ย ถ้าเป็นหนูก็ไม่เอาเหมือนกันนะหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เออ นั่นแหละ คนก็ไม่เอาด้วยนะแม่ก็งงอยู่
ค่ะ อืม
แต่เพื่อนแม่มันก็คิดว่าเออเผื่อมันไปถูกรางวัลอื่นเผื่อเลขท้าย เออเผื่อถูกเลขท้ายเลขหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันไม่ได้คิดรางวัลรางวัลอะไรดอก
ค่ะ
สองตัวล่างก็คือไม่ออกอะมันคิดว่าอย่างนั้น
<laughs>
นั่นแหละ
ค่ะ
อืมมันก็เลยไปได้สองตัวล่างเฉย
โอ้ ค่ะความโชคดีนะแม่เนาะ
อ่า เออมันก็คิดนั่นมันก็มาดูดูไอ้ พอเขาบอกรางวัลออก มันก็ดูตามในนั่นนะเราในทีวีในไหนมันก็บอกว่า มันก็ถูกสามตัวหน้าแล้วก็ถูกหนึ่งหนึ่งอะไรแค่เนี้ย
จ้ะ
รางวัลอื่นมันก็ไม่ได้สนใจหรอกมันก็ไม่รู้ว่าถูกไม่ถูก
ค่ะ
มันก็ยังไม่ตรวจมันก็ไปหาไอ้นั่นตามที่ว่าถูกใต้ดินถูกอะไรเงี้ย
อืม
นั่นแหละแต่ไม่วิ่งเพราะว่างวดนี้ไม่มั่นใจเลยไม่วิ่ง
จ้ะ
อ่าแล้วทีนี้พอมาถูกอย่างนี้แล้วก็โอ้ไม่อยากจะวิ่งแล้วว่ะ
ค่ะ
เอาเงินแสนวิ่งมาซื้อลอตเตอรี่ดีกว่าว่างั้น ซื้อลอตเตอรี่ก็ยังไม่ถึงแสนดอกก็ถูกรางวัลจะได้คุ้มกว่า
ค่ะแม่ รางวัลใหญ่อีก
วิ่งอีก อืม
วิ่งพูดถึงมันได้น้อยเนอะแม่เนาะ
เลยคุ้มกว่าวิ่งอีก ใช่นั่นแหละ
ค่ะ อืม
มันก็ว่าอย่างนั้นแม่ก็จะว่าโอ้
จ้ะ
เนื้อไอ้ลอตเตอรี่เป็นปึกปึกปึก แล้วมันหายไปไหนอะไรมันจะรู้ไหมเนี่ยว่างั้นก็ไม่รู้ว่ามีกี่ใบไม่เคยนับว่ากี่ใบเลยเอามานับแต่ตอนตรวจนี่แหละ
อืม
ตัวไหนไม่ถูกก็ ขยำขยำลงตะกร้าไป
ค่ะ
อันไหนถูกก็เก็บไว้
จนถึงปัจจุบันนี้วันนี้แม่ตรวจเสร็จหรือยังคะลอตเตอรี่
เห็นมันว่าเงี้ย เสร็จแล้วเสร็จหมดแล้ว
อืมค่ะ
ก็ตรวจเสร็จภายในวันเดียวนั่นแหละคือมันตรวจแป๊บเดียวตรวจกับไอ้
จ้ะ
ใบที่เขามีน่ะที่เขาให้ตรวจน่ะตรวจแป๊บเดียวดูแค่หลัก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 ไม่มีกระจกทิ้งไปไง
อ๋อ อ๋อค่ะแม่
ดูตามหลักนั่นแหละ
อืมจ้ะ
เออมันตรวจไม่ยากหรอกลอตเตอรี่อ่ะ
จ้ะคุณแม่
มันเป็นชุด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 ไทยชุดมันมันตรวจชุดหนึ่งก็ตรวจทีเดียวเอง
โอ้ ก็โอ้เพิ่นซื้อเป็นชุดเนาะเพิ่นไม่ได้ซื้อเป็นใบย่อยเหมือนคนธรรมดา
ใช่ เออซื้อเป็นชุด
อืม
ชุดหนึ่งก็ตรวจแป๊บเดียวเอง
ค่ะ
รู้ว่ามันไม่มีก็นั่นมีก็มีเป็นชุดนั่นแหละ
อ๋อ
แต่มันจะซื้อชุดหกใบ
จ้ะ
สองใบมันก็ว่าน้อยเกินสามมันก็น้อยมันจะมีสองมีสามแล้วก็มีหกเงี้ยแล้วก็มีสิบไปเลยเงี้ย
จ้ะ ค่ะ
อ่า แต่ว่าเจ้านั้นเขากระโดดไปสิบใบ
จ้ะ
เจ้าเด็กหอน่ะ
อืม <laughs> อันนั้นก็พัฒนาการเหมือนกัน
เออเขาก็แต่เขาก็เอาแค่ของหลานเขาก็ไม่ได้ไปซื้อที่อื่น
<laughs> ค่ะ อ๋อเขาไม่ได้ซื้อที่อื่น
เออเขาเขาไม่นักเล่นอยู่แล้วเขาไม่ใช่นักเล่นมาแต่ไหนแต่ไร
จ้ะ อืม จ้ะ
แต่นี้มันถูกเขาก็ซื้อมันก็คงไม่เป็นอะไรคิดว่างั้น
ค่ะ
แต่ก็ ลองดูก็ถูกสองทีแล้วเนี่ย
สองทีแล้วลอตเตอรี่นี่
เออถูกลอตเตอรี่สองทีแล้วถูกแต่
จ้ะ
ช่วงนั้นถูกรางงวดก่อนถูกรางวัลเนาะ
จ้ะ
แต่งวดนี้ ถูกไอ้เลขเลขหน้าสามตัว
ค่ะ
เขาซื้อเป็นชุดเขาไม่ได้ซื้อแบบสเปะสปะตัวนึงอันนู้นอันนี้เมื่อไหร่ล่ะ
อืมค่ะแม่
อ่าเขาเล่นเลขชุดไปเลย
ถ้ารางวัลที่หนึ่งนี้ก็คือยกชุดไปเลยนะแม่เนาะ
ใช่ถ้ารางวัลถ้าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งหกก็หกใบถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็สิบใบถ้าถูกรางวัลข้างเคียงก็สิบใบอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมจ้ะแม่
หรือไม่ถูกรางวัลสองใบสามใบมันมีหมดนั่นแหละลูกแล้วแต่จะดวงจะเข้า
จ้ะ ค่ะคุณแม่
อืมแต่เพื่อนแม่มันเล่นแต่หกใบ
อืม
หกใบก็หกร้อยละ
ครับ จ้ะ
แต่บางเจ้าก็เกินคิดเกิน แต่ถ้าวันสุดท้ายสุดท้ายหน่อยก็มีการลดแลกแจกสะบัดด้วย
จ้ะแม่
ลด
<laughs> จ้ะคุณแม่
<laughs> ถ้าวันสุดท้ายท้ายแล้วเขาก็ลดแลกแจกสะบัดไปหมดแหละพวกขายก็
ค่ะ
ยอมขาดทุนมั่งยอมได้น้อยอะไรเงี้ยเพื่อขายให้หมด
อืมเขาก็ไม่อยากเก็บไว้เนาะเผื่อว่ามันไม่ถึไม่นั่นเนาะเขาก็ไม่อยากขาดทุนเขา
อ่า ไม่ถูก เอาก็คนที่ ไอ้ สามีเพื่อนแม่เขาที่เพื่อนเขาซื้อน่ะ เขาก็บอกให้เก็บไว้ แต่ว่าคนขายบอกไม่เอา
ค่ะ
เพราะว่าเคยเก็บไว้อยู่ ผมบอกตรงๆเลยเคยเก็บไว้อยู่ มันไม่เคยถูกว่างั้น
อืมจ้ะ
ดวงผมคงจะไม่มีว่างั้น
ค่ะ
เออเขาว่าอย่างนั้นนะ
จ้ะ
เพื่อเขาก็เรียกแฟนของเพื่อนแม่ สามีเพื่อนแม่ว่าเผื่อเจ้านายจะมีโชคมีดวงเผื่อเจ้านายจะถูกก็ว่าอย่างนี้
อืม ค่ะ
อืม เห็นเขาเล่าให้ฟังหรอก ก็เลยเขาถูกใช่
ถูก ถูกจริง
แต่
จ้ะ
ชุดสุดท้ายด้วย
อืม สองชุดสุดท้ายนะแม่
สองชุดสุดท้าย และเขาบอกว่าเขาหาขายมาแล้ว สองวันสามวันไม่มีใครเอา มีแต่คนจะแบ่งอย่างละใบ
อืมค่ะ
อย่างละใบมันก็ขายยากเขาว่าอย่างนี้นะ
ค่ะ
มีแบบว่าไปขายคนมีกระตังเขาก็อยากยกชุดยกชุดใหญ่ไปเลยอ่ะ
ค่ะ
นั่นแหละ ไม่ได้ขายแบ่งว่างั้น
จ้ะแม่ อืม ค่ะแม่
เป็นอย่างนั้นน่ะ แล้วก็เลขของไอ้คุณยายมดนี่ก็มันก็น่าจับตาอยู่ เพราะเขาก็ถูกมาหลายงวดแล้ว
อืม ค่ะ
นั่นแหละก็เพิ่งเอามาเข้าให้แอดงวดที่ผ่านมาเอง
ก็เข้า เอ่อ เอามาลงคลิป เอามาลงช่องนี้ก็เข้าเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่
แต่
ก็ไอ้เพื่อนแม่น่ะ มันก็หาแต่เฉพาะที่มันเข้าเยอะอยู่แล้วน่ะ
อืม อันที่ไม่เข้านี่คือคือเพื่อนก็ไม่ตามเลยเนาะ
เออบางทีก็เข้าที่ก็ไม่เข้า เออ บางงวดก็อาจจะเข้า
จ้ะ
บางงวดอาจจะไม่เข้า แต่เราต้องตามอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เออ และอันนี้งวดก่อนนู้นที่มันเข้าตรงๆ เราก็ไม่ได้ให้
ค่ะ
เราก็เลยมาให้งวดที่ผ่านมามันก็เข้า แต่ว่ามันก็มันตัวกลับ
ค่ะ จ้ะแม่
อืม แต่บางคนก็ว่าตัวกลับมันก็เข้าเลขมันก็มีแค่อย่างละสามตัวเองว่างั้นเด็ก
ค่ะ ใช่
บางคนว่านะแต่คนที่ซื้อด้วยแถวๆเนี่ย
ค่ะ จ้ะ
เพื่อนแม่มันก็ให้เขาซื้ออยู่
อืม
เขาจะเอาหรือไม่งั้นกับคนตามบ้านนอกเขาน่ะ ที่ไปเอาไอ้เนี่ยเขาก็ถูกห้าสามกันเต็มเขาบอกเลขแค่สามตัวนี้เองก็กลับเอากลับบนกลับล่างแค่นั้นก็ถูก
จ้ะ อืม ค่ะแม่
แต่ว่าไอ้เขามันก็อยู่ที่แคบนะพูดง่ายๆเนาะ
จ้ะ
ที่แคบมันก็มีแค่เจ้านั้นให้หวยเขาก็ซื้อแค่เจ้านั้น
อืม ค่ะแม่
อย่างนี้แล้วมันก็ถูกเลยเนาะลูก
ใช่ค่ะคุณแม่
เอออยู่ที่ใครที่มันอย่างว่าเลยถ้าที่กว้างๆหลายๆเจ้านี่มันก็สับสนเด็ก
จ้ะ อืม ฝักใฝ่ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้อะไรอย่างนี้เนาะ
พา
เจ้านั้นเจ้านี้
เออนั่นแหละเหมือนแม่แต่ก่อนนี่แหละแม่ก็ฝ่ายนู้นฝ่ายนี้เลย
อืม
จับจุดจับจอเอาไม่ได้สักที
จ้ะคุณแม่
<laughs> เลยมาอยู่กับปลดหนี้ก็เลยปลดหนี้จริงๆ
บทนี้สมชื่อนะแม่เนาะ
เออปลดหนี้สมชื่อไปเลย
ค่ะคุณแม่
ก็หมดหมดแล้วก็ไม่เล่นก็คือไม่เล่น
จ้ะ อืม ค่ะ
เห็นเขาถูกกันก็เออสนุกไปกับเขาแต่ว่าไม่เอา
ก็ไม่มีใจคิดว่าอยากจะเล่นอีกเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่เขาเฉยๆ
อืม
เห็นเขาถูกก็เออเฉยๆ
ค่ะคุณแม่ จ้ะ
แต่ว่าถ้าเขาถูกรางวัลใหญ่ก็จะเป็นลมกับเขาอยู่
<laughs> ค่ะคุณแม่
รางวัลที่ที่สามที่สี่ข้างเคียงอะไรก็ไม่เป็นลมหรอก
ค่ะ
รางวัลที่สองจะเป็นลมรู้สึกว่าเหมือนมันเหมือนมันจะใกล้เข้ามาทุกทีอ่ะ
ค่ะ
<laughs> เหมือนมันจะใกล้รางวัลที่หนึ่งเข้าทุกที
ค่ะ ค่ะคุณแม่
อ่า
จ้ะ
มันก็เปลี่ยนไปเล่นลอตเตอรี่ยังว่าเออคิดไปคิดมาลอตเตอรี่นี่ก็ช่วยรัฐบาลอย่างนั้น
จ้ะ
ส่งเสริมรัฐบาลด้วยแล้วมันก็ได้หลายรางวัล
จ้ะ
ใช่อยู่บางมันก็มีอีกอยู่
จ้ะคุณแม่
มีคุณตาแดง
จ้ะ
มีเลขที่มาจากกรุงเทพ
อืม ค่ะ
แล้วก็แม่อุแล้วก็ปู่จันทร์แล้วก็แม่จำปาแอดดูในในในใบที่แอด
ค่ะ ใช่ ที่เอ่ยมานี่ถูกหมดเลย ถูกหมดเลยนี่ที่
ที่แอดจดไว้เขาก่อนนั่นแหละมีแต่คนเข้าอะไรในเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะคุณแม่ มีแต่กะทิทั้งนั้นเลยอ่ะ
มีแต่คนเข้า
<laughs> มีแต่ระดับระดับทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออมีแต่คนเข้าบนทางนั้นนั่นแหละ
จ้ะ
เพื่อนแม่ไปอาหารมาหมดแล้วแต่นี้มันจะรอคำว่าแอดต้องการของใครแค่นั้น
อืม ต้องการหมด
แม่บอกว่าของคุณยายมดเอองั้นเอาคุณยายมดไปก่อนมันว่าอย่างนี้
<laughs> ค่ะ
นั่นแหละถ้าพรุ่งนี้แอดอยากได้ของใครแอดก็บอกวันนี้เลยพรุ่งนี้มันจะ
ได้ ค่ะ
จัดการเขียนมาให้
ค่ะคุณแม่
แม่ก็เลยบอกว่าได้ยินแอดบอกว่าคุณยายมดกับคุณตาแดง
ค่ะ
แม่ก็เลยมันเลยบอกเออแล้วพรุ่งนี้เอาของคุณตาแดงมา
อืม จ้ะ
แล้วก็ให้แม่บรรยายบรรยายไปแล้วคุณตาแดงเป็นใครอายุเท่าไหร่อะไรโอ้ยเอาปนันเจ้านี่แม่ว่า
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่เอาไม่ได้จบคลิปเขาตัวมางั้นนะว่าอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เออนั่นแหละมันพูดกับแม่อย่างนั้นแหละ
ค่ะ
เออ เอฟ ซีจะได้ไม่สับสนก็ได้จับถูก
<chuckles> ค่ะคุณแม่
อันนี้วันหนึ่งสองคลิปสามคลิปเอาเอาคนไหนดีวะจะเอาอะไรดีว่างั้น
ค่ะคุณแม่
เพื่อนแม่ว่า
จ้ะ
เออนั่นแหละพยายามหามาแค่สามตัวหางหนึ่งแค่นั้น
ค่ะคุณแม่
แล้วก็เน้นสองตัวบนหางหนึ่งล่างก็แค่สามหาง
จ้ะ
บนก็สามหาง
ค่ะ
ซื้อไม่ถูกก็ไม่ต้องซื้อแล้วเพื่อนแม่ว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะคุณแม่
<laughs> เออแม่บอกว่าจะไปถูกไงมันไม่ออกว่างั้นมันออกเขาก็ไม่ซื้อมันหลายโพดมันว่าอย่างนี้เนาะ
ค่ะ จ้ะ
จับจุดไม่ถูกว่างั้น
ค่ะคุณแม่
อืม
จ้ะ
ขนาดบ้านเขาเนี่ยซื้อกลับไปกลับมายังถูกเลย
ค่ะ
คนบ้านเขาน่ะก็เลขแค่ล่างสามตัวบนสามตัว
อืม จ้ะ
แล้วก็เลขไอ้นั่นก็หางเดียวเลขบนเลขสามตัวก็หางเดียวเอง
จ้ะ
ทำไมซื้อไม่ได้ว่างั้น
จ้ะคุณแม่
มันก็เลยบอกโอ๊ยไม่รู้หรอกเด้อว่างั้น
<chuckles>
เขาก็จะฝักใฝ่ทางอื่นบ้างหรอวะ แม่ก็ว่าเป็นเพราะมึงละให้คลิปเขาเยอะเกินบางงั้น มันก็เลยบอกก็ไม่ยากนี่วันละคลิปบางงั้น
ผมหนูเอาหมดเลยนะแม่ที่เอ่ยมานี่คือหมดเลยนะเอาหมดเลยคือคือถูกหมดเลยนะ
ก็นั่นแหละมันก็มีหมดนี่แหละ
จ้ะ ค่ะคุณแม่
อืมงั้นก็ต่ออีกสักคลิปปะ
จ้ะ ได้ได้ค่ะคุณแม่
อ่าอ่าคุณตาแดงปะ
จ้ะเดี๋ยวหนูอ่าทวนตัวเลขของคุณยายมดแล้วแม่เนาะ
จ้าจ้า
สสำหรับบนนะคะหนึ่งสี่ห้าสี่ห้าหนึ่งเก้าสี่เก้าค่ะเน้นสี่ห้านะคะ
จ้าจ้า
ล่างมีเก้าสามห้าเจ็ดกับห้าแปดค่ะ
จ้า
จ้ะจ้ะคุณแม่เนาะตรงกันนะคะ
เอออะไรของเก่าอะสามห้าได้บอกเขาด้วย
จ้ะได้ค่ะได้ค่ะคุณแม่
งวด งวดก่อนนะสามห้าบน
ค่ะคุณแม่
มีแต่บนทั้งนั้นแหละ
จ้ะ
ไม่งั้นก็บางเจ้าอาจารย์บนบวกล่างคือมันชนล่างอย่างเงี้ย
จ้ะ
เออคือว่าบนก็คือบนนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะคุณแม่
ล่างก็คือล่างที่เขาทำมาให้
จ้า
จ้า
จ้าจ้าอ่ะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
จ้าลูก
จ้าจ้าคุณแม่คะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆค่ะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งสองท่านนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
จ้า
อ่าคุณแม่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากคุณยายมดนะคะสำหรับตัวเลขชุดบนค่ะมีหนึ่งสี่ห้าสี่ห้าหนึ่งเก้าสี่เก้านะคะ คุณยายมดนะคะเราเน้นอยู่ที่สี่ห้านะคะสำหรับชุดบนเนาะค่ะเนาะ บัดนี้นะคะตัวเลขล่างค่ะมีเก้าสามห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวนะคะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากคุณยายมดนะคะขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่โคราชค่ะขอขอบคุณขอบคุณเพื่อนของคุณแม่โคราชพร้อมค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ